ก็ทรายชอบทำอะไรที่มันท้าทายอะครับแล้วก็
อืม
ลองวิธีใหม่ๆเพราะว่าจริงๆแล้ว สื่อกับหนังมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการเข้าถึงคน เราก็ทำให้เขาได้มีความอบอุ่นในช่วงที่เขาต้องการความอบอุ่นนะฮะเลย มันไม่ได้ต่างกับที่ทรายทำ TikTok หรือที่ทำคลิปเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทรายลองทำใหม่นะครับ
อืมตัดสินใจยากไหมฮะแบบว่า มาลองเล่น
ไม่อะครับเพราะว่าจริงๆทรายน่าจะทำอะไรมายากกว่านี้เยอะแล้วครับ
อืม
อันนี้เหมือนเราแค่แบบ ลองทำงานสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่งอะครับ
อืมตอนนี้มีการเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ใช่ จริงๆประวัติทรายจบด้านแอนิเมชันนะฮะเลยด้านศิลปะมันเป็นอะไรที่ทรายคุ้นเคยอยู่แล้วครับคุ้นชินอยู่แล้ว
อืม
ได้อ่านบทแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะครับจริงๆทราย ไม่ค่อยดูหนังผีเพราะทรายไม่กลัวผีอะฮะแต่ จริงๆตอนทรายอ่านบทแล้วมันเกี่ยวกับเทวดามันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องเฟกอะไรเยอะเพื่อจะพูดสิ่งพวกนี้ครับแล้วทรายคิดว่ามันเป็น บทเล็กๆที่มันสร้างความอบอุ่นได้ครับเลยทรายยอมทำถ้าเกิดมันเป็นพลังบวกทรายทำครับ
อืม
พอเป็นแบบเรื่องแรกของเรากดดันไหมคะเพราะว่าเราแบบใหม่มากกับวงการแบบหนังละครภาพยนตร์อะไรเงี้ย
ได้เห็นทรายเดือนที่แล้วไหมอะฮะเดือนที่แล้วอะรู้สึกว่าน่าจะกดดัน
เออ
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องแบบเรื่องสร้างสรรค์นะครับเลยโอเคไม่ได้กดดัน
อืม อย่างนอกจากงานการแสดง งานอื่นๆเช่นร้องเพลงอะไรอย่างนี้เพราะว่า <laughs> อย่างเดือนที่แล้วเราก็สู้สุดเหมือนกัน
แล้วก็หวังว่าทุกคนคิดว่าที่ทรายร้องในรายการร้องข้ามกำแพงก็เป็น
อืม
ว่าทุกคนชอบนะครับทรายก็ร้องจากใจจริงๆนะฮะวันนั้นทรายก็วันนั้นทรายคุยกับทางทีมงานแล้วเขาส่งเพลงมาให้แล้วทรายก็บอกเขาว่าจริงๆทรายรู้จักแต่เพลงแค่แบบยุค
อืม
90 นะฮะ
อืม
เลย ตอนเขาส่งรายชื่อเพลงมาแล้วทรายเห็นทรายกับทะเลก็รู้สึกว่าอยากร้อง
อ่า
เพราะมันเป็นอะไรที่เรา คือทรายเฟกแล้วหลอกไม่เก่งอะฮะเลย ถ้าเกิดเห็นแล้วมันรู้สึกว่ามัน เหมือนข้อความในใจมันจะทำได้ง่าย
อืมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร้องเพลงซิงเกิลของตัวเองเลย
<laughs> ก็เปิดนะครับเปิดรับโอกาสครับ
อืมมีใครเป็นไอดอลเราไหมพี่สายในเรื่องของแบบการแสดงอย่างร้องเพลงเราก็มีอยู่ละ
ผมชอบทอมครูซมากเลยครับ
อืม ทำไมถึงเป็นทอมครูซ
ชอบที่เขา คือเขาเล่นบทที่มันเป็นพลังบวกแล้วเขาก็มีความสามารถในเรื่องร่างกายในเรื่องการทำสตันท์ แล้วก็ถ้าเกิดฟังทัศนคติของเขาในการ แบบดูแลร่างกายดูแลความสามารถแล้วก็การวางวิธีที่ใช้ชีวิตให้มันสมดุลอ่ะทรายชอบทัศนคติของเขา
อืม อืมอย่างนักแสดงไทยล่ะฮะมีไหม
ทรายไม่ค่อย
เนี่ยเราบอกว่าเราชอบพีพี
อ๋อใช่ครับใช่ครับแต่ทรายจริงๆทรายไม่ได้รู้จักเขาจาก
ละครใช่ซีรีส์
สิ่งที่เขาแสดงทรายรู้จักจากเพลงครับ
อืมทำไมถึงปลื้มพีพี
เอ่อเพราะทรายชอบเพลงเขาครับแล้วทรายคิดว่าเขาน่ารักดีครับ
อืม
ใช่ครับ
แสดงว่าเราก็ร้องเพลงเขาได้เลย
เพลงเขา เออ
<laughs> ใช่ตอนนั้นร้องไปแล้วครับ
เนี่ยดูเขินนะเวลาเราพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทรายเป็นคนที่ขี้เขินถ้าเกิดไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบปราบปรามนักท่องเที่ยวหรือเรื่องทะเลอะครับมันก็เป็นเรื่องที่ทรายแบบ
อ่าอ่า
พยายามที่จะ เบาๆอะฮะเพราะว่าคือทรายจะมั่นใจที่สุดตอนทรายทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเพราะเรื่องพวกนั้นอะมันแบบเรื่องที่มัน
อืม
ไม่มีแบบพื้นที่สีเทามันขาวดำชัดเจนครับ
อืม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 หลังจากนี้เราจะได้เห็นผลงานในวงการบันเทิงเยอะขึ้นไหม
ก็หวังว่านะครับหวังว่าครับทรายคิดว่าสักวันหนึ่งอยากทำงานที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงที่มันโยงในสิ่งที่ทรายเคยเห็นแล้วก็ทำมาแล้วอะครับ
อืม
ทรายคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่มันจริงๆงานสิ่งแวดล้อมที่เคยทำมาในอดีตเพราะตอนนี้เราก็ ออกจากตำแหน่งตรงนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นจริงครับแล้วมันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราอยากถ่ายทอดให้คนเข้าใจ
อืม อืม อืมแต่ว่างานอนุรักษ์มันก็ยังไม่ทิ้ง
ไม่ครับเดี๋ยวเดือนนี้ทรายไปหลายๆโรงเรียนทั่วประเทศมากเลยเพื่อไปอบรมเด็กๆเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทัศนคติของการดูแล
อ่า
ทรัพยากรของเราการใช้เสียงของเรา
อืม
แล้วนอกจากนั้นเดี๋ยวทรายก็จะมีงานเก็บขยะอีก 2-3 อันครับ
อืม แสดงว่าเราเปลี่ยนมาเป็นวิทยากร
เหมือนเราเปลี่ยนเป็นคนที่ไม่ต้องทำงานอนุรักษ์ในหนึ่งพื้นที่หรือในหนึ่งวงการตอนนี้เราทำเรื่องพวกนี้ในทุกๆที่ได้
อืม
ใช่ครับ
77จังหวัดเลยเนาะ ทัวร์
เราต้องถามผู้จัดการใช่ไหมมันตอนนี้
<laughs>
มันก็ไปเยอะอยู่นะเดี๋ยวเดือนนี้ไป นราธิวาส
อืม
ไป จังหวัดเลย แล้วก็ นครศรีครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็หลังจากนี้ก็ไม่ได้เน้นเรื่องแบบเกี่ยวกับทะเลแต่ว่าเราเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแทนในส่วนภาคแบบอื่นๆด้วย
คืออย่างที่ทรายเคยอธิบายว่าในเมื่อทรัพยากรมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วสิ่งที่ดีที่เราทำที่สุดตอนนี้ก็คือการกระจายความรู้เราก็เอาสิ่งที่เราเห็นไปถ่ายทอดให้กับคนมากขึ้นเพราะว่า
อืม
ทรายทำอ่ะทรายก็เป็นแค่คนคนหนึ่งแต่ถ้าเกิดทราย เปิดความรู้ มันเสียงดังไปหน่อยหน่อยอ่ะ
<laughs> นักข่าวเลย
แต่ถ้าเกิดเราเอาประสบการณ์ของชายคนหนึ่งอ่ะไปกระจายให้กับเด็กหลายๆร้อย200
อืม
300กว่าคนทรายว่ามันได้ผลในการทำงาน ยิ่งกว่าการทรายลงพื้นที่ไปทำคนเดียว
อืม
ตอนนี้เรามองถึงอนาคต
โอเคคร
ครับ
โอเคค่ะถือแว่น
ับ อ่ะอินเสิร์ตก่อนนะพี่ทราย
ใช่ขอกล้องนี้นะคะ นี่นะ